อ่า นั่นนะหันไม่เร็วนั่นน่ะ
นะ
ติดแล้วครับเรียนแล้วครับเรียนแล้ว
ได้ก่อนเนาะไปหน้าทีนี้ไปหน้า
เอาไปหน้าหักควายหนึ่งควายหนึ่งอ่าไป
เออ เอาให้หยุดก่อนให้หยุดก่อนไปล่างก่อน
เอาพ่อพ่อพ่อ ไปลัง
เออ
พ่อ หักควายหนึ่งหักควายหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเอาโอเคเยี่ยมเลย
ให้แรงๆเลยเอา
ไปเลย
กดเลยโยบวงมาเลยได้กว่า
อ่าเอาพ่อพ่อพ่อ ต่อยดีกัน ขึ้นดอกเลยดิย้ายมันมากเอง พ่อ อ่าเอาต่อย เยี่ยมไปเลยพ่อพ่อพ่อ เอา ไป
ข้างหน้าจบเลย
มันไม่อันเลยวะเลยวะ
ได้ที่ก่อนต่อยไปเลย
ได้น้องโอ๊ตร้องไห้เลยดิ
พ่อพ่อ ให้มันไม่เร่งเลยเจ้าวะ
ในข้าวกี่ให้เลยเดี๋ยว
เออร้องไห้เลย
เออนี่นี่ความกำนันนะ
เออ
ความกันกำเล็กกับตาปันลู เออ
ผม
นี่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 
บ้านบ้านบ้าน
ผมมาให้ให้ให้ทุกล็อก
เดี๋ยวไม่เคยเรียนจังไปกว่าเดี๋ยวจะนะ
ต่อเดียวอะ
ไม่เลยจังอีเล็ก
เออ
แต่พี่ว่าตั้งอกเลย มันต้องเรียนจังยน
เออ
เฮ้เฮ้ที่บ้านที่บ้านเว้ย
ตั้งอกเลย
นี่กำนันไม่มาวันนี้นะ
เออ อย่าอย่าออกก่อยๆไปนั่นรถ
เอาเอาเอาเออเอาเอาที่เอา
ต่อยก่อนต่อยก่อน
วันนี้ไม่มาวันนี้
เอาพ่อ
เอาครับครับครับนี่ครับ
มัน ตึงอะตึงแบบไปหน้าตึงเย็บแรงๆเดียวปีเล่อยู่เบอร์เย็บแรงๆ
เออ
อย่างด้านกันมาละ มาอะไรอย่างด้าน
อ่านั่นนั่นมามันรถมันไปได้เลยมันน่วง
มันน่วง มันน่วงอยู่วะ
เออ
จึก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 นะ มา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 
อืม
มาอะไรอย่างด้าน
เอาพ่อ
เออไปสั่งคำดีแล้วเออมาจ้ะ
ไม่ขึ้นเรียไม่ขึ้นเรียมานะ
ลงนะลง ดับเครื่องนะลงอ่ะ เออ
ถึง